ครับสวัสดีนะครับสวัสดีหลายๆท่านที่เข้ามารับชมไลฟ์สดนะฮะ ก็ วันนี้ครับวันนี้ผมเองก็ออกมานอกสถานที่นะฮะ แล้วก็ต่างจังหวัดด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าด้วยภารกิจของผมเองนะครับที่ มีการประชุมนะฮะกับสหกรณ์การเกษตรนะครับ ตอนนี้ผมเองอยู่ที่อำเภอเสริมงามนะฮะ จังหวัดลำปางนะครับ ก็มาเซอร์ไพรส์นะฮะเซอร์ไพรส์นะครับแล้วก็ มาแจ้งบอกข่าวดีนะฮะบอกข่าวดีหลายๆท่านนะครับ ท่านไหนเข้ามาชมแล้วนะครับก็ กดแชร์ให้นิดนึงนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ผมก็มาต่างจังหวัดนะฮะมาต่างจังหวัด นะครับก็เดินทางมาตั้งแต่ช่วงเช้ามืดนะฮะ ก็ไม่ได้แจ้งบอกกล่าวกันล่วงหน้านะครับเพราะว่า ผมเองมีความคิดว่าการที่เราจะ มานำเสนอนะครับหรือมาพบปะพี่น้องเกษตรกรนะครับหรือผู้ที่เข้ามารับชมไลฟ์สดเนี่ย บางครั้งบางโอกาสนะฮะเราก็อยากมีโมเมนต์นะครับในเรื่องของการเซอร์ไพรส์นะฮะกับนอกสถานที่ นะครับ เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะฮะข่าวดีที่ผมจะให้กับทุกท่านนะครับได้รับทราบข้อมูลกันนะครับเดี๋ยวผมจะลองแผนกล้องให้หลายๆท่านรับชมดูนะฮะเพราะว่าวันนี้ เรามานอกสถานที่นะฮะแล้วก็ช่วงนี้ผมเองก็ เป็นช่วงเวลาบ่ายโมงกว่าๆเราเพิ่งจะเสร็จสิ้นภารกิจในการเข้าร่วมประชุม present ของสหกรณ์นะฮะ ผมแผนกล้องให้ดูนิดนึงนะครับเพราะว่า เป็นนอกสถานที่จริงๆนะฮะนอกสถานที่นะครับแล้วก็อย่างที่เราเห็นเนี่ย ก็จะมีในเรื่องของพวก ลำน้ำนะฮะแม่น้ำของอำเภอไทรงามเขานะครับ อของอำเภอเสริมงามนะฮะ ก็มี นะครับแม่น้ำนะครับแล้วก็ ป่าเขานะฮะพร้อมกับ ตรงนี้ที่ทุกท่านเห็นเนี่ย ก็เป็นลักษณะของรีสอร์ทนะฮะรีสอร์ทต่างจังหวัดนะครับ ต่างอำเภอ นะก็สวยครับสวย นะครับก็ ในเมื่อผมเองก็ มาเซอร์ไพรส์ในวันนี้นะฮะแล้วก็ มานั่งไลฟ์สดนะครับแล้วก็ให้หลายๆท่านได้ชมนะฮะได้ชมบรรยากาศธรรมชาตินะครับ ทั้งป่าทั้งลำน้ำนะฮะ แล้วก็ความสวยงามก็ตรงนี้ที่หนึ่งนะฮะก็คือเป็นรีสอร์ทที่เราเห็นนะครับ ผมเพิ่งเสร็จจากภารกิจนะฮะแล้วก็ มาทำการเปิดห้องพักกันนะฮะ ก็อยากจะมาพูดคุยนะฮะพูดคุยบอกกับ สมาชิกนะครับหรือว่าพี่น้องเกษตรกรนะครับ หรือผู้ที่ติดตามชมนะในเพจบริษัทของผมเองนะครับว่า วันนี้ ผมก็มาทำการ ประชุม present ให้กับสหกรณ์เสริมงามเขา นะครับ ในเรื่องของการปลูกหมากนะฮะหมากสูงตูดแหลมนะครับ ก็อย่างน้อยๆนะฮะก็เป็นข่าวดีนะครับที่ การตอบรับของท่านประธานอำเภอเสริมงามนะครับแล้วก็คณะกรรมการเสริมงามนะครับก็เห็นดีด้วยนะครับว่า อาจจะนำเสนอนะครับกับพี่น้องเกษตรกรในอำเภอเสริมงามนะครับเพื่อ ทำการส่งเสริมนะครับปลูกหมากสูงตูดแหลมตัวนี้นะฮะ ก็อย่างที่ผมได้บอกกับหลายท่านนะครับว่า ในการที่ผมส่งเสริมอาชีพเนี่ย ผมทำนะฮะทำอยู่สองตัวนะครับตัวแรกก็คือในเรื่องของโกโก้นะฮะโกโก้ตอนนี้เราก็ส่งเสริมไปแล้วรับซื้อผลผลิตกลับมานะครับแล้วก็มาทำการแปรรูป นะครับเพียงแต่ว่ายังไม่ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเองในเรื่องโกโก้นะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ ขึ้นอยู่กับพี่น้องเกษตรกรนะฮะทั้งหมดนะครับที่เป็นลูกไร่ของบริษัทเรานะครับหรือผู้ที่สนใจอยากจะปลูก ไม่ว่าจะเป็นโกโก้นะครับหรือไม่ว่าจะเป็นหมากสูงตูดแหลมนะฮะ จากนี้ไปนะครับผมเองก็มั่นใจนะครับว่าหมากสูงตูดแหลมเนี่ยก็ได้รับความนิยมนะครับเป็นอย่างมากนะเพราะว่า หลายๆสหกรณ์นะครับตอนนี้ก็มองเห็นนะฮะมองเห็นในเรื่องของ การส่งเสริมอาชีพที่ยั่งยืนกับพี่น้องเกษตรกร นะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทางผู้จัดการนะฮะผู้จัดการดานะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่เข้ามารับชมไลฟ์สด ผมก็เลยถือโอกาสนี้นะฮะมาเซอร์ไพรส์ในการไลฟ์สดนะครับเพราะว่าไม่ได้แจ้งข่าวบอกกล่าวล่วงหน้ากันนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องงามยามดีนะฮะที่วันนี้ได้มีการประชุมกับสหกรณ์อำเภอเสริมงามเขานะครับและภารกิจอีกหนึ่งตัวสวัสดีครับน้องต่ายจังหวัดกาญจนบุรี นะฮะวันนี้ ผมมาเซอร์ไพรส์นะฮะเซอร์ไพรส์แล้วก็ มาต่างจังหวัดต่างอำเภอ นะครับหลายๆท่านที่ผมมองเห็นบ้างไม่เห็นบ้างนะต้องขออภัย นะครับก็ด้วยความตั้งใจฮะด้วยความตั้งใจที่ผมมีความมุ่งมานะ นะครับก็เดินทางมาตั้งแต่ช่วงตีสี่นะฮะจากจังหวัดกำแพงเพชรมายังพื้นที่อำเภอเสริมงามจังหวัดลำปางนะครับแล้วตามเวลาที่เขานัดหมายนะฮะก็ได้เข้าประชุมร่วมนะครับกับทางสหกรณ์เขาช่วง เก้าโมงครึ่ง สิบโมงที่ผ่านมานะครับก็เพิ่งเสร็จสิ้นภารกิจกันไปนะครับก็เลยวันนี้ก็มา พูดพบปะพูดคุยนะครับแล้วมาเซอร์ไพรส์กันอย่างที่บอกนะฮะอย่าลืมนะครับข่าวดีของผมก็ยังมีอีกนะฮะในช่วงรอบเย็นนี้ผมยังมีการประชุมอีกนะครับแต่ประชุมกับพี่น้องเกษตรกรเป็นกลุ่มนะฮะเป็นกลุ่มเป็นบ้านของผู้ใหญ่บ้านเขานะฮะอีกสองจุดนะครับก็ ได้ทราบข่าวจากทีมงานนะครับว่าจุดแรกเนี่ยใช้เวลาตอนช่วงหกโมงเย็นนะครับก็จะไปประชุมร่วมกับทางผู้ใหญ่บ้านเขา นะครับจุดที่สองนะครับก็ช่วงเวลาสองทุ่มตรง นะครับก็น่าจะเป็นอีกจุดหนึ่งตรงนี้ก็ประสานกับทางทีมงานเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะผมเองอยากฝากนะครับฝากถึงพี่น้องเกษตรกรทั่วทั้งประเทศนะครับหรือ ผู้ที่เข้ามารับชมไลฟ์สดนะครับว่าตอนนี้ผมก็เริ่มมาทำธุรกิจตัวที่สองในเรื่องของหมากสูงตูดแหลมนะฮะถ้าท่านไหนสนใจนะครับถึงแม้ว่าจะมาดูย้อนหลังนะฮะถึงแม้ว่ากำลังดูอยู่นะครับสนใจนะฮะที่จะปลูกหมากสูงตูดแหลมก็ยินดีนะครับเพราะว่าผมเองก็พิสูจน์ตัวเองมาแล้วระยะเวลา สี่ถึงห้า ปีที่ผ่านมาในเรื่องของโกโก้นะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จครับ นะครับ จากนี้ไปก็เป็น product ที่สองเรื่องของหมากสูงตูดแหลมตัวนี้แหละครับ ก็ตัวนี้นะฮะถ้าพูดถึงว่าการที่ผมมาส่งเสริมเพื่อให้อาชีพยั่งยืนกับเกษตรกรเกษตรกรเขาเนี่ย ไร่หนึ่งนะฮะก็ปลูกได้สี่ร้อยต้นนะครับ ระยะปลูกเขาแค่แค่แค่สองคูณสองเมตรแค่นั้นเองนะครับหนึ่งไร่นะฮะสี่ร้อยต้นนะครับส่วนในเรื่องของต้นกล้าพันธุ์นะต้นกล้าพันธุ์ก็ต้นละห้าสิบบาท นะครับนั่นหมายถึงว่าเราเบ็ดเสร็จเลยนะครับต้นน้ำถึงปลายน้ำเลยนะครับห้าสิบบาทตัวนี้ต้นพันธุ์เขานะฮะเป็นหมากสูงตูดแหลมนะครับสายพันธุ์โกอินเตอร์นะครับที่เราส่งเสริมกันอยู่ นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะฮะ ทางสหกรณ์เขาที่ให้โอกาสกับทางบริษัทเมธารินพูนทรัพย์เก้าสิบเก้าจำกัดนะครับแล้วก็ขอขอบคุณทางทีมงานนะครับที่ นำพาให้เรามานะครับ มาส่งเสริมเรื่องอาชีพหมากสูงตูดแหลมตัวนี้นะครับให้กับพี่น้องเกษตรกรเขานะครับแล้วก็หลายๆอีกอีกหลายๆพื้นที่นะฮะที่สนใจนะครับก็ยินดีนะฮะโทรเข้ามาหากันนะครับศูนย์ เก้า หก เก้า สาม ห้า สอง สี่ หก สองนะฮะโทรเข้ามาพูดคุยกันนะครับว่าเอ๊ะอยากจะปลูกหมากต้องทำยังไงใช้เนื้อที่แบบไหนอะไรยังไงตรงนี้เราก็ลงลึกกันได้นะครับก็สามารถคุยกันหลังไมค์ได้นะครับ ก็ ขอขอบคุณนะครับ คุณมนตรีนะฮะคุณมนตรีนี่ก็ก็ตั้งแต่เริ่มเริ่มทั้งเป็นลูกค้าโกโก้ของบริษัทเมธารินผมนะครับก็ยังเป็นเพื่อนกันอีกนะครับตอนนี้ก็มาอยู่ ในช่วงของการไลฟ์สดนะครับนะครับก็ อีกหลายๆท่านนะครับที่ผมยังไม่ได้ทักเข้าไปนะฮะเพราะว่าผมไม่ได้แจ้งข่าวบอกกล่าวล่วงหน้านะฮะแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะครับช่วงเย็นผมมีประชุมอีกสองที่นะครับช่วงนี้ก็หลังจากที่เสร็จจากภารกิจก็ มีเวลาว่างนะฮะมีโอกาสเราก็มาทำการไลฟ์สดนะครับพูดคุยให้กับพี่น้องเกษตรกรกับผู้ที่เข้ามารับชมไลฟ์สดนะครับแล้วก็อีกหลายๆท่านนะครับ อย่างที่เรามีข้อมูลกันนะครับว่าณปัจจุบันนี้ในการทำธุรกิจนะครับในการทำอะไรก็แล้วแต่แม้กระทั่งพี่น้องที่ค้าขายนะครับแม้กระทั่งพี่น้องเกษตรกรนะครับหรือแม้กระทั่ง เจ้าของธุรกิจนะครับเราขาดไม่ได้เลยนะฮะในเรื่องของการใช้สื่อต่างๆเหล่านี้นะครับก็คือในการเข้ามานั่งไลฟ์สดกันแบบนี้นะฮะเพราะผมเองมีความตั้งใจนะแล้วก็มั่นใจในสิ่งเหล่านี้นะครับว่าทุกอย่างเนี่ยเราต้องมีความเปลี่ยนแปลงกันไปนะครับค่อยๆก้าวไปนะฮะหาหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเข้ามานะครับเพื่อได้นำพานะครับบริษัทเมธารินของผมเนี่ยได้ก้าวต่อไปวันข้างหน้านะครับอย่างที่ผมตั้งเป้าหมายเอาไว้นะครับ อ่าแล้วก็จากนี้ไปนะฮะก็คิดว่าไม่นานเนี่ยนะครับในเรื่องของระบบการสื่อสารเนี่ยนอกจากมีมีการทำการออนไลน์มีการทำไลฟ์สดแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นระบบที่สุดยอดกว่านี้คือระบบ เอ ไอ นะตัวนี้ก็อีกตัวหนึ่งนะครับอ่าร้อนนิดนึงนะฮะร้อนนิดนึงก็เหงื่อก็จะออกเพราะว่าตอนนี้ผมเองก็อยู่ด้านนอกของห้องพักนะฮะ แต่ด้วยที่มีความตั้งใจจริงนะครับแล้วก็มาสื่อสารให้ทุกท่านได้รับฟังนะฮะว่า ในการส่งเสริมตัวนี้เนี่ยบริษัทผมนะครับก็ทำควบคู่กันไปเลยฮะทั้งโกโก้ทั้งหมากนะครับแล้วก็ไปนำเสนอกับทางสหกรณ์การเกษตรเขาเพื่อให้เขาได้ส่งต่อกับพี่น้องเกษตรกรนะครับได้มีอาชีพที่ยั่งยืนนะครับก็ได้รับการตอบรับที่ดีผมเองก็ฝากขอบคุณในไลฟ์สดนี้ไปถึงทางสหกรณ์ ต้นต้นแบบเลยนะครับที่ผมมาครั้งแรกของ ผู้จัดการดานะฮะสหกรณ์อำเภอห้างฉัตรที่ให้โอกาสกับบริษัทผมนะครับเราก็ประสบความสำเร็จไประดับหนึ่งแล้วนะฮะก็คือมีพี่น้องเกษตรกรเนี่ยปลูกกันพอสมควรนะอย่างอย่างที่เราได้เห็นนะครับแล้วก็หลายๆคลิปที่ผ่านมาที่ผมไปส่งต้นกล้าเนี่ย สามพัน กว่าต้นนั่นก็ถือว่าเราสำเร็จไปอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีตามมาอีกเรื่อยๆนะครับ ประจวบกับวันนี้นะครับเป็นวันที่ดีอีกนะฮะเพราะว่าผมได้มาประชุมที่สหกรณ์อำเภอเสริมงามเขาจังหวัดลำปางเป็นสหกรณ์ที่สองนะครับได้มาประชุมร่วมนะครับได้มานำเสนอในเรื่องของการปลูกหมากสูงตูดแหลมว่าการปลูกหมากสูงตูดแหลมเนี่ยมันดียังไงปลายทางเข้าไปยังไงนะครับต้นน้ำถึงปลายน้ำเหมือนที่ผมทำโกโก้นะครับก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับเดี๋ยวช่วงเย็นผมก็มีอีกสองที่นะครับส่วนวันนี้ การที่ผมเข้ามานำเสนอในการไลฟ์สดบอกกล่าวเนี่ยก็อย่างที่เราได้เห็นหัวข้อของผมนะผมก็มาเซอร์ไพรส์นะครับเรามาพบปะพูดคุยนะครับอีกเรื่องนึงนะฮะฝากนะครับฝากผู้ที่เข้ามารับชมไลฟ์สดหรือว่าชมย้อนหลังนะฮะเพราะตอนนี้ผมเองก็มีความที่อยากจะก้าวไปข้างหน้ามากกว่านี้นะครับด้วยที่ผมไปติดต่อ partner นะฮะกับทางโรงงานเขาในเรื่องของโกโก้ลดน้ำหนักโกโก้คุมหิวนะครับ โดยเฉพาะบริษัทของผมเองเนี่ยเรามีวัตถุดิบเยอะนะฮะหลายตันมากตอนนี้นะครับพร้อมที่จะประสานกับทาง โรงงานเขาในเรื่องของการทำโกโก้ลดน้ำหนักนะครับเป็นผงนะฮะก็อยากจะ ฝากถึงทุกท่านนะครับที่อยากจะร่วมธุรกิจกับทางบริษัทเมธารินพูนทรัพย์ของผมนะครับด้วยการเป็นเอเย่นนะฮะเป็นเอเย่น partner กันนะครับลงทุนครั้งเดียวอยู่กับเราตลอดชีพนะฮะก็คือในการเป็นเอเย่นเนี่ยก็ เรื่องของผลิตภัณฑ์นะครับผลิตภัณฑ์ในเรื่องของโกโก้ลดน้ำหนักนะครับโกโก้คุมหิวเนี่ยนะฮะ ด้วยการที่ลงทุนกับบริษัทนะครับ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเพียงครั้งเดียวนะครับก็เป็นเอเย่นกับทางบริษัทเราไปแล้วนะครับได้รับสินค้านะฮะทั้งหมดห้าร้อยห้าสิบกล่องนะครับมันเป็นกล่องนะฮะในหนึ่งกล่องก็จะมีอยู่สิบซอง นะครับราคาที่เราจะต้องขายปลีกกันเนี่ยหนึ่งกล่องนะครับขายอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบบาทต่อหนึ่งกล่องนะฮะก็จะมีประโยชน์หลายด้านนะครับหลายอย่างนอกจากคุมน้ำหนักนะฮะนอกจากคุมหิวนะครับก็ยังสามารถให้ร่างกายเราเนี่ยมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงนะครับในเรื่องโกโก้นั่นเองนะครับส่วนหลายท่านที่อยากจะเป็นตัวแทนนะครับก็ยินดีนะฮะใช้วงเงินแค่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับก็ สามารถรับสินค้ากับทางบริษัทไปห้ากล่องนะครับขายปลีกเหมือนกันนะฮะกล่องละสองร้อยเก้าสิบบาทในการขายปลีกส่วนในเรื่องของเอเย่นเนี่ยก็จะมีสามอย่างที่ทางเอเย่นเขาจะได้ไปนะฮะหนึ่งนะครับได้ราคาต้นทุนของบริษัทที่ต่ำนะครับสองได้เรื่องของลูกค้านะฮะลูกค้าตอนนี้ก็เริ่มโทรเข้ามาพูดคุยกับผมนะครับว่าเอ๊ะจะซื้อตรงนี้ต้องทำยังไงอะไรยังไงแต่เพียงแต่ว่ายังไม่ลงทุนแค่นั้นเองมาพูดคุยกันอยากรู้รายละเอียดลึกๆมากกว่านี้ผมก็คุยกับแกไปนะครับสามนะครับสิ่งที่เอเย่นที่จะต้องได้นะในเรื่องของเทคนิคการขายนะครับผมจะช่วยในเรื่องการเสริมการขายให้แม้กระทั่งออนไลน์หรือออฟไลน์ที่เรายังทำกันอยู่นะครับตัวนี้ก็ การันตีนะครับแล้วก็ยืนยันความตั้งใจกับทางเอเย่นของเรานะครับที่มาร่วมธุรกิจลงทุนและก้าวไปด้วยกันนะครับเพราะผมเองมีเป้าหมายข้างหน้าอยู่แล้วนะครับในการในการที่ทำธุรกิจตัวนี้สองตัวเลยนะฮะหมากกับโกโก้นะครับ ผมจะเอาธุรกิจสองตัวนี้นะครับนำพาของบริษัทผมเนี่ยก้าวไปถึงเป้าหมายถึงหนึ่งร้อยล้านบาทที่ผมตั้งใจเอาไว้นะครับถึงแม้ว่าเราจะเจออุปสรรคหลายๆอย่างนะครับจะเจออะไรก็แล้วแต่ตรงนี้ ผมไม่ท้อครับ มันมันเป็นอะไรที่ทำให้ผมเนี่ยดีใจด้วยซ้ำนะครับว่าพี่น้องเกษตรกรนะครับเขามั่นใจในตัวผมนะครับแล้วก็มั่นใจในตัวบริษัทของผมเองเพราะผมทำอยู่ตลอด ผมไม่ใช่ว่าทำแค่ปีสองปีแล้วก็หยุดนะครับทำแค่ไม่เท่าไหร่แล้วก็ห่างหายไปเลยไม่เคยได้เจอเจอกันอะไรกันนะฮะทีนี้ผมก็เลยใช้สิ่งต่างเหล่านี้นะครับในเรื่องการทำ ออนไลน์นะครับในการนำมาอ่าเรื่องของการสื่อสารในการไลฟ์สดนะครับเพื่อมาพบปะพูดคุยว่างตอนไหนเวลาไหนถ้าผมไม่ได้มีการแจ้งล่วงหน้าก็จะทำแบบนี้นะครับเพื่อให้เราได้รับข้อมูลข่าวสารกับผมแล้วก็กับบริษัทนะครับวันนี้ก็เป้าหมายที่ผ่านไปแล้วนะคือสหกรณ์อำเภอเสริมงามเป้าหมายต่อไปก็คือเรื่องของการประชุมกลุ่มของผู้ใหญ่บ้านสองจุดนะครับหกโมงเย็นหนึ่งรอบสองทุ่มหนึ่งรอบของวันนี้นะฮะแล้วพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันก็เป็นในเรื่องของสหกรณ์ใหญ่สหกรณ์หนึ่งคือสหกรณ์อำเภอเกาะคานะครับก็จะเป็นสหกรณ์ที่สามนะครับที่ผมต้องไปร่วมประชุม present ในเรื่องของหมากนะครับก็ฝากทุกท่านนะฮะกดติดตามนะครับแล้วก็กดแชร์ให้นิดนึงนะครับเพื่อให้กับหลายๆท่านนะครับได้รู้ว่า การที่ผมมาไลฟ์สดเนี่ยเราเราทำอะไรอยู่นะครับแล้วก็ยังทำอยู่ต่อเนื่องไหมนะครับพร้อมกับ ส่งเสริมเรื่องการปลูกหมากในตัวนะครับ ก็ใช้โอกาสนี้นะฮะไม่นานนะครับก็ผมขอขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับหลายๆท่านที่ผมไม่ได้เข้ามามาพูดคุยหรือทักด้วยนะฮะเพราะว่าอากาศก็ร้อนจริงๆนะครับแต่ด้วยความตั้งใจที่มานำเสนอนะครับขอขอบคุณนะฮะทุกท่านที่เข้ามารับชมไลฟ์สดนะครับฝากกดติดตามนะฮะแล้วก็กดแชร์ให้นิดนึงนะครับมีอะไรดีๆมีข่าวดีๆมีสิ่งดีๆผมก็จะมานำเสนอให้นะครับขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเอาไว้เราเจอกันนะครับถ้าผมมีโอกาสก็จะแจ้งล่วงหน้าถ้าไม่มีก็จะมาทำการไลฟ์สดกันแบบนี้เลยนะครับหลายๆท่านก็เริ่มติดตามผมเข้ามาเยอะนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงนะครับแล้วก็ ขอให้โชคดีนะครับ ดูแลตัวเองให้ดีๆนะฮะช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าร้อนแล้วก็ร้อนอย่างมาก นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีทุกท่านครับผม